At The Libra Astrology
Baby girl just
สวัสดีค่ะ
three six nine.
วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่จอยแล้วก็
the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาเพราะฉันต้องเข้าเรียนเธอจะไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใครขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร
Channel ณัฐศาสตร์ทาโร่สามหกเก้าอีกครั้งกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พี่จอยจะขอใช้ไพ่ในการทำนาย เป็นไพ่ทำดีสมหวัง วันนี้เราจะขออนุญาตมาทำคลิป
แล้วมันจะเป็นไปได้ baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาเพราะฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนานการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใคร ขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นอะไร แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะพบเธอ
ขออนุญาตเลือกไพ่มาทั้งหมด หกใบนะคะ โอเค คำทำนายนี้จะเป็นของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้แล้วก็คนที่เกิดราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดในระหว่างช่วงเดือนเมษายนนะคะ ใบแรกเลยเนาะโอ้ในเดือนเมษายนสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินการใช้ชีวิตในช่วงนี้คุณจะมีแรงบันดาลใจดีๆ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ support มีโอกาสที่จะเจอเพื่อนเก่า หรือพลังงาน energy เก่าๆ ที่มีความสัมพันธ์เกลียวกลมเกลียวเหนียวแน่นเนาะ ส่วนในอู้ส่วนในเรื่องของการเงิน
ว้าว
ว้าว โอ้โห หนึ่งในนั้นขอเป็นดวงของแม่หมอด้วยได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภเนาะ เปิดมาพื้นดวงคือคือค่อนข้างที่จะแฮปปี้มีความสุข อาจจะด้วยเพราะมันเป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะ หลายๆท่านจะกลับบ้านเดินทางกลับบ้าน มีเกณฑ์เข้ามาเจอเพื่อนเก่าครอบครัว แถมได้รับของขวัญของกำนันได้รับเงินก้อนมีโชคดี ก็ขอให้เปิดศักราชมา เดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะโดนพี่ TikTok แบรนด์เนาะอ่ะแต่เรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อเส้นเลือดนะคะ หรือเกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนอาการขาดน้ำใดๆเนาะ ไปเล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอากาศมันร้อนจนเกินไปก็ขอให้อยู่ในสถานการณ์ที่พอเหมาะพอเจาะเนาะ อย่าเล่นกันจนหักโหมนะคะ พี่จะขออนุญาตปิดไพ่ใบนี้แล้วกันเนาะ ค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับช่องเหลือเกิน อ่ะ ส่วนในเรื่องของอุปสรรค ในบางอย่าง คุณอาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของการทำสมาธิ มีการเข้าวัดทำบุญ หรือเอ่อเข้าไปเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนต่างๆ ในช่วงนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวแล้วเนาะ ไม่ได้เจอเพื่อนเจอฝูง ได้โชคได้ลาภ ได้เงินทอง ที่สำคัญอย่าลืมหมั่นเติมพลังบารมีเติมบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะ และยิ่งที่สำคัญในช่วงของสงกรานต์เนาะจะมีการ ทำบุญหาบรรพบุรุษนะคะ อย่าลืมนะ ถือเทียนสักหนึ่งคู่ หรือจะถวายหลอดไฟก็ได้ค่ะ อะไรที่เป็นแสงสว่างให้กับเรานะ พี่จอยแนะนำนะคะ ว้าว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะเจอ คนที่เข้ามาขายขนมจีบ หรือเข้ามาทำความรู้จัก ซึ่งเป็น energy ที่ค่อนข้างดี ส่วนใครที่มีแฟนแล้ว คู่รักคนรักเข้าอกเข้าใจนะคะ ที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นแฟนหรือคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาส ที่คุณทั้งสองคนจะมั่นคงกันมากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะชัดเจนมากขึ้น ส่วนใครที่ ยังไม่คิดเลยค่ะพี่จอยตอนนี้หนูขอ เวลา ใช้ชีวิต หาเงินหรือสร้างอนาคตให้กับตัวเองโอเค คุณมีโอกาสที่จะได้โบยบิน ยิ่งโดดเด่นเลยก็สำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกล ใครช่วงเนี้ยหลายๆท่านเนาะ ด้วยช่วงสงกรานต์จะมีอากาศที่ร้อนหลายคน อาจจะกำลัง plan ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ในแถบเมืองหนาว หลบร้อนไป ท่องเที่ยวก็พี่จอยก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ไหนมาดูตัวเลขหน้าไพ่ดีกว่า สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้พี่จอยขอให้น้อมรับไปเลยเนาะเพราะพลังงาน energy ไพ่ดีมากรับเดือนเมษายนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดเดือนนี้เองก็ตามเนาะหรือใครที่ผ่านเข้ามาพบเจอคลิปนี้ตัวเลขหน้าไพ่ตัวเลขนำโชคเลยพี่จอยเน้นเลยนะคะ ตัวเลขที่เด่นๆเลยจะเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสามอันนี้เด่นเนาะเลขหนึ่งนี่คือเด่นเลย แล้วก็เลขที่รองลงมาก็คือจะเป็นเลขเก้านี่เลขเก้าเลขเก้าสองตัวเลย double เลยค่ะเก้าเก้า เลขหน้าไพ่ที่ให้โชคให้พลังงานให้ energy เลขกำลังบุญก็คือเป็นเลขธาตุลมพอดีเลยเนาะเป็นเลขศูนย์สามนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ชอบการเสี่ยงจะใช้เลขเหล่านี้เป็นตัวเลขนำโชคตัวเลขให้โชคหรือตัวเลขที่คุณจะเขียน เวลาที่คุณจะเดินทางไปไหนไปพบลูกค้าอ่ะตัวเลขหนึ่งสี่นี่ก็เป็นเลขเสน่ห์เหมือนกันเลขหนึ่งห้าก็จะห้าหนึ่งก็จะเป็นเลขที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู เลขเก้าเก้าก็เป็น ตัวเลขแห่งความเจริญก้าวหน้า ใครจะเขียนตัวเลขเหล่านี้ไว้เวลาที่จะไปพบลูกค้าไปเจอลูกค้าอันนี้ได้หมดเลยเนาะ ขอให้น้อมรับคำทำนายนี้ เดี๋ยวพี่จอยจะมาเช็คพลังงาน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ พี่จอยขอใช้ไพ่ยิปซีในการค้นหาพลังงาน วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน นะคะ คนราศี ราศีเมษเนาะ ราศีเมษ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะ ก็น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ พลังงานของคนราศีเมษจะตรงอยู่แล้วนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เกิดอยู่ในราศีเมษ อ่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอ จะมีพลังงานไหนบ้างที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ โอเค พลังงานแรกจะเป็นพลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุน้ำโดดเด่นมากเลยถึงสองใบนะคะ ธาตุน้ำเด่นมากเลย ธาตุน้ำได้แก่ กรกฎมีน แล้วก็พิจิกเนาะ ส่วนธาตุลมก็จะเป็นคน เกิดในราศีมิถุน ตุล กุม อ่ะ แล้วก็คนธาตุดิน ว้าว ธาตุดิน ธาตุไฟมาเกือบจะครบ แต่ที่เด่นเลยพลังงาน ค่อนข้างจะสอดคล้องกันกับ ทั้งสาม ทั้งสามใบเนาะ ไพ่ถ้วยนะจะขึ้นมาเป็นธาตุน้ำนี่ค่อนข้างจะตรงพอๆกับคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ใช่เดือนเกิดของเขา ไม่ใช่ราศีของเขา แต่ว่าไพ่ขึ้นมาถึงสามใบ ส่วนละธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมจะมาอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าพลังงานเหล่านี้ คนธาตุธาตุไหนที่จะต้องค่อนข้างจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนาะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำด้วยความที่เป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อน โรเล ถ้าเกิดมีลักษณะของการเงินเข้ามาในลักษณะนี้ หรือมีการร่วมกลุ่มกัน ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีค่ะ แต่ในไพ่ของคนธาตุน้ำมันขึ้นแปดถ้วยเนาะ อะไรที่คุณคาดหวังมากจนเกินไป บางทีอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจได้ เช่นความสัมพันธ์ พอไพ่ขึ้นมา ห้าถ้วย แปดถ้วย และที่สำคัญอะไรที่มันเกิดขึ้นโดยปุบปับฉับพลัน อันนี้ให้ระมัดระวังเป็นการดีนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยในช่วงสงกรานต์เนาะ อาจจะ รอให้ดาว ทั้งสองดวงทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธเดินปกติก่อนก็ได้นะ ในช่วงหลังวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ถึงจะเป็นช่วงระยะที่ปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ก็จะมีหลายๆคนที่ยังอื่นๆอยู่ แต่ถือว่าก็ เป็นช่วงที่ไม่ได้ต้องระวังอะไรมากมายเหมือนช่วงที่ผ่านมา ถ้าเป็นเดือนมีนาตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ย หลายๆคน หลายๆวันเกิดก็จะรู้สึกอึดอัดบ้าง จะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง อันนี้คือเจอกันเกือบจะทั้งหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปโทษดวงดาว หรือเอ่อสิ่งสิ่งที่เราจะต้องเจอบางครั้งบางทีมันเกิดจากจังหวะชีวิตอยู่แล้วเนาะแต่พอดีในช่วงจังหวะที่ดาวมันย้ายสถานการณ์เหตุการณ์มันอาจจะดูปุบปับฉับพลันรุนแรงบ้างในบางคนในบางวันเกิดหรือในบางราศีเกิดแต่ไพ่ของเดือนเมษายน ขึ้นมาค่อนข้างดีพี่จอยอยากให้น้อมรับแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆแล้วกันเนาะอะไรที่มันปุบปับก็ขอให้เป็นการเงินที่มันปุบปับความรักที่มันปุบปับ โชคดีข่าวดีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งคนที่รองานอยู่ ก็ขอให้ได้ ข่าวดีเพราะอะไรที่มันเกิดขึ้นพี่จอยคิดว่าจักรวาลจัดสรรแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่ในช่วงแรกมันอาจจะดูไม่สบอารมณ์ของคุณเท่าที่ควรนัก พี่จอยว่าทุกอย่างถูกจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วหนทางข้างหน้า หรือเส้นทางข้างหน้ามักจะทำให้เราอยู่ในลู่ในรอยที่เราควรจะต้องเดินไปอย่างถูกต้องเหมาะสม กับสิ่งที่เราต้องการเสมอนะคะขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วก็ใครที่ผ่านเข้ามา เจอคลิปนี้ได้รับฟังคำทำนายดีๆแล้วขอให้น้อมรับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะหนึ่งหัวใจก็คือหนึ่งกำลังใจมาแชร์ลิงก์แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ